สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพยาบาลจำเป็นกับดรนาย รายการที่จะทำให้เรื่องสุขภาพของผู้สูงวัยในบ้านเรา เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย และรับมือได้จริงครับ สวัสดีครับดรนาย
สวัสดีค่ะคุณโจ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
เอ๊ะวันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราดูมีเรื่องให้ขบคิดนะครับเนี่ย ปกติจะสดใสกว่านี้ หรือว่าเป็นเพราะพยาบาลจำเป็นคนนี้กวนใจมากไปครับเนี่ย
คุณโจก็ช่างสังเกตเหมือนเคยค่ะ คือมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ของนายเองค่ะคุณโจ เป็นเรื่องที่สดใหม่มากๆ และนายเชื่อว่านี่คือสิ่งที่หลาย ๆ ครอบครัวกำลังเผชิญอยู่ และอยากรีบนำมาแชร์เป็นกรณีศึกษา ให้คุณผู้ชมของเราได้ฟังกันเลยค่ะ
เรื่องของคุณแม่วัลลีเหรอครับ ดีเลยครับ เรื่องจริงแบบนี้คุณผู้ชมชอบแน่นอน เล่าเลยครับดรนาย เกิดอะไรขึ้นครับ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่า นายไปรับคุณแม่วัลลี อายุ 86 ปี จากบ้านที่แพร่มาอยู่ด้วยกันที่พัทยา เพื่อจะได้ดูแลท่านใกล้ๆ ซึ่งนายก็พยายามเต็มที่นะคะ พาเที่ยว พาไปทานของอร่อย แต่ท่านก็บ่นคิดถึงบ้านทุกวัน แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2คืนที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณโจ้
สองคืนติดกันเลยเหรอครับ เรื่องอะไรครับ
คืนแรก นายตื่นมากลางดึก แล้วรู้สึกผิดสังเกต เลยลองเปิดดูกล้องวงจรปิดชั้นล่างดูค่ะคุณโจ้ แล้วภาพที่เห็นทำเอานายใจหายเลยค่ะ นายเห็นคุณแม่เดินลงมาจากชั้นบน เปิดประตูหน้าบ้าน เดินออกไปยืนอยู่หน้าบ้านแวบหนึ่ง ท่านดูงงๆสับสน แล้วท่านก็หันหลังกลับเข้ามาในบ้าน ล็อกประตู แล้วเดินกลับขึ้นไปนอนที่ห้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห และท่านจำได้ไหมครับตอนเช้า
จำไม่ได้เลยค่ะ แล้วที่น่ากังวลกว่าคือ คืนต่อมาก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะคุณโจ้ เดินเป็นลูปเดิมเลย จากที่นายดูคุณแม่ทุกวัน นายคิดว่าพฤติกรรมนี้มันคืออะไรกันแน่นะ
น่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ แล้วในมุมของผู้เชี่ยวชาญ พฤติกรรมวนลูปแบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกชัดเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่อาการคิดถึงบ้านธรรมดา แต่มันเป็นสัญญาณของภาวะสับสนในช่วงพลบค่ำหรือที่เราเรียกว่า sundowning syndrome ที่เราเคยคุยกันไปบ้างแล้วค่ะ อาการนี้มักเกิดกับผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมเริ่มต้นซ่อนอยู่ด้วยนะคะ พฤติกรรมการเดินวนซ้ำๆ หรือที่เรียกว่า pacing และการพยายามกลับบ้าน ทั้งๆที่อยู่ในบ้านเป็นพฤติกรรมคลาสสิกเลยค่ะ มันคือการแสดงออกถึงความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความสับสน และความวิตกกังวลที่ท่านไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ เหมือนสมองกำลังพยายามหาทางกลับไปยังพื้นที่ปลอดภัยที่สุดในความทรงจำของท่าน ซึ่งก็คือบ้านที่คุ้นเคยนั่นเองค่ะ
โอ้ เข้าใจเลยครับ เหมือนในใจท่านกำลังหลงทางอยู่ตลอดเวลา และแบบนี้แผนการรับมือของดรนายเป็นยังไงต่อครับ ทั้งเรื่องความปลอดภัย และเรื่องสภาพจิตใจของคุณแม่
จากที่นายประเมินนะคะคุณโจ้ มันไม่ใช่แค่อาการคิดถึงบ้านธรรมดา แต่มันเป็นอาการที่เกิดจากหลายปัจจัยร่วมกันค่ะ อย่างแรกเลยคือ ภาวะเครียดจากการย้ายที่อยู่ค่ะสำหรับผู้สูงวัย บ้านไม่แต่มันคือพื้นที่ปลอดภัย คือความทรงจำ คือกิจวัตรที่คุ้นเคยมาทางชีวิต การย้ายมาอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ ถึงแม้จะดีแค่ไหนก็ตาม มันคือการทำลายกำแพงความปลอดภัยของท่าน ทำให้ท่านรู้สึกสับสน วิตกกังวล และโหยหาสิ่งที่คุ้นเคยค่ะ
อ๋อ เหมือนเราย้ายโรงเรียนตอนเด็กๆเลยนะครับ จะรู้สึกเคว้งคว้างคิดถึงเพื่อนเก่า
ใช่เลยค่ะ แต่ในผู้สูงวัยจะรุนแรงกว่ามาก อย่างที่สองที่น่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์เมื่อคืน คือภาวะสับสนในช่วงพลบค่ำเป็นภาวะที่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมอยู่บ้าง จะมีอาการสับสน กระสับกระส่าย และวิตกกังวลมากขึ้นในช่วงเวลาเย็นๆ หรือตอนเช้ามืดค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนแบตเตอรี่สมองที่ใช้งานมาทั้งวัน พอตกเย็นแบตมันเริ่มอ่อนลง ทำให้การประมวลผลต่างๆ มันรวนไปหมด เลยแสดงพฤติกรรมแปลกๆ ออกมา อย่างการจะกลับบ้าน หรือการเดินไปมาอย่างไร้จุดหมายค่ะ
โอ้โห มีแบบนี้ด้วย เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ และแบบนี้เราในฐานะลูกหรือคนดูแล จะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงดีครับ ทั้งคำพูดว่าอยากกลับบ้าน และการป้องกันไม่ให้ท่านเดินออกจากบ้านไปแบบนั้นอีกครับ
ถูกต้องค่ะ เราต้องทำควบคู่กันไปเลยค่ะ นายวางแผนไว้สองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกคือ การจัดการความปลอดภัยเร่งด่วน อันนี้ต้องทำทันทีค่ะ คือการติดกลอนประตูแบบพิเศษที่สูงขึ้นไปอีก หรือตัวล็อกที่ซับซ้อนขึ้นอีกชั้น และอาจจะติดเซ็นเซอร์ที่ประตู พอมีการเปิดปุ๊บ สัญญาณเตือนจะดังที่ห้องนอนนายทันที เพื่อให้เรารู้ตัวและลงมาดูแลท่านได้ทันท่วงทีค่ะ
เป็นการป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนเลยดีมากครับ แล้วส่วนที่2ล่ะครับ
ส่วนที่ 2 คือ แผนพาใจกลับบ้าน นายมานั่งคิดดูแล้วค่ะ ว่าการที่เราพยายามสร้างบ้านใหม่ให้ท่าน เพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่เราต้องเคารพและยอมรับบ้านเก่าในใจของท่านด้วยค่ะ
แผนพาใจกลับบ้าน ชื่อเพราะจังครับ มันคืออะไรล่ะครับ
นายตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าในเร็วๆนี้ นายจะพาท่านกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดแพร่สักพักนะคะ ไม่ใช่การส่งกลับไปอยู่ถาวรนะคะ แต่เป็นการพาหัวใจของท่านกลับไปชาร์จพลังค่ะ ให้ท่านได้นอนในห้องนอนเดิมๆ ได้เจอเพื่อนบ้านเก่าๆ ได้ไปตลาดที่คุ้นเคย การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่การตามใจนะคะ แต่มันคือส่วนหนึ่งของการบำบัดเลยค่ะ มันช่วยลดความเครียดจากการย้ายที่อยู่ ช่วยยืนยันกับท่านว่า ความทรงจำและบ้านของท่านยังคงอยู่ และสำคัญที่สุดคือ มันสร้างเป้าหมายเชิงบวกให้ท่านค่ะ แทนที่ท่านจะพยายามเดินหาทางกลับบ้านตอนกลางคืน เราก็เปลี่ยนมาเป็นการตั้งตารอที่จะได้กลับบ้านจริง ๆ ในตอนกลางวันแทน
โอ้โห สุดยอด เป็นแผนการที่ลึกซึ้งและเข้าใจหัวใจคนแก่จริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ดูแลไปถึงต้นตอของความรู้สึกเลย แบบนี้สิครับ ถึงเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
ขอบคุณค่ะ การดูแลผู้สูงวัยก็แบบนี้ละค่ะคุณโจ้ เราต้องเป็นทั้งนักสืบ นักวางแผน และที่สำคัญคือต้องเป็นลูกที่เข้าใจ และพร้อมจะปรับตัวไปกับท่าน นายเชื่อว่าแผนนี้จะทำให้คุณแม่มีความสุขขึ้น และอาการสับสนตอนกลางคืนน่าจะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ดรนายและคุณแม่วลีนะครับ และเชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแสงสว่างให้กับอีกหลายครอบครัวเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณดรนายมากครับ
ด้วยความยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ